สวัสดีนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากระทรวงกลาโหมนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ถนนคนเดินแพร่งภูธรนะคะ แต่ก่อนอื่นมาชมบริเวณนี้ก่อน ซึ่งเป็นจุดเช็คอินหลัก จุดไฮไลท์หลักที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูป ตรงนี้ก็เป็นบริเวณวัดพระแก้วสวยงามมากนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นถนนกัลยาณไมตรี สวยๆงามๆมากสำหรับ ตึกกระทรวงกลาโหม นะคะ นั่นแหละ เนี่ยก็จะมี บรรดา บัณฑิตต่างๆเนี่ยเรียนจบแล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปเพื่อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก อันนี้เป็นวังสลันลม แถวนี้เป็นถิ่นที่แบบย่านเก่าแก่ ที่สถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่เยอะแยะมาก มาตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นถนนอัษฎางค์ตัดกับถนนกัลยาณไมตรี กระทรวงมหาดไทย คลองคูเมือง เนี่ย เรียบร้อย ครั้งที่แล้วบีบี้ก็เคยมาตรงนี้นะ สะพานช้างโรงสี นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเที่ยวถนนคนเดินแพร่งภูธร ป่ะ บีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่ แพร่งภูธรแล้วนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณ The Kin Cafe House โอ้ คล้ายๆแบบวังเก่าๆเลยเนาะเนี่ยตามนี้นะคะ น่าจะอันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ ทีนี้เราก็มาเดินดูกันนะคะ บริเวณนี้นะคะ มีพวก gift shop เกี่ยวกับพวกอะไรเนี่ย อุปกรณ์หมวกเป็นงาน craft อะไรอย่างเงี้ย มีนะ ตรงนี้ก็ได้นะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้ สวยๆ งามๆมากนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปตรงนี้นะคะ นี่ไงเจอพอดีเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็เจอพอดีเลยนะสำหรับถนนแพร่งภูธรนะคะ นี่เห็นไหมเขาก็จะมีของขาย มีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เนี่ยเสื้อผ้าเด็กๆทั้งนั้นเลย นะคะ เดินต่อมาเรื่อยๆ นะคะ ถนนแพร่งภูธรเป็นถนนที่แบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวนะคะวินานๆทีนะเราจะเห็นถนนย่านเก่าๆแก่ๆแบบนี้ที่เล่าเรื่องศิลปะอาหารหรือว่าเรื่องของประวัติศาสตร์ในอดีตนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือการบิดดัดสะบัดงอบริเวณคอหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายมากนะคะ
เนี่ย ประมาณนี้
บริเวณเส้นเลือดคอนะคะ ด้านหน้าในแนวติ่งหูลงมาก็จะเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอะไรที่เราจะต้องระวัง
มีงานประดับแบบ handmade ด้วยอะหินนำโชคอย่างเงี้ย
กล้ามเนื้อเนี่ยค่ะเรานวดได้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะค่ะจ้าขอบคุณค่ะพี่
สั่งทำได้ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อมีสั่งทำได้ด้วยใช่ไหมคะ เป็น handmade เลยเนาะ
เป็นหินแท้ได้หมดเลยเริ่ม 50 บาท
อ๋อพี่อันนี้สั่งทำได้เลยใช่ไหมบอกในกล้องได้เลยนะคะ
สั่งทำได้นะคะ เป็นหินนำโชค เป็น handmade เป็นเชือกเทียนใส่อาบน้ำโดนน้ำโดนเหงื่อใส่ว่ายน้ำไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมด
อ๋อ
ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราจะสุ่ม
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
อีกหนึ่งศาสตร์ที่น่าสนใจ
โอ้ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะพี่นะ ขอบคุณค่ะ
หน้าตาดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นบูธอย่างเงี้ยแหละจ้ะ
อ๋อพี่จะไปออกตามงานแถวเขตพระนครใช่ไหมคะ
เขาก็จะไปทั่วเลยแบบเนี้ยเขาจะมีบูธให้
อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเรา
อ๋อ อ๋อ
เขาทำกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะช่วย
มันไม่ใช่แค่เราเจ็บเรา
อ๋อเหรอคะ
ให้มาลงงาน handmade
อ๋อโอ้นี่นะน่าสนใจมากๆลองมาดูนะเนี่ย
ระหว่างที่นวดต้องบอกนะ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีพี่ที่เป็นหมอนวดของเอิญเนี่ยคือเขาจะถามตลอดว่ามันเจ็บยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ หนูช่อง BeeBie Ontour จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นอะไรที่ดีมากนะเพราะถ้ามันไม่อย่างเงี้ยพี่ถามคนที่รับการนวดเลยอ่ะ
จ้าฝากได้เลย โอ้ยฝากได้เลยจ้ะพี่
เคย
<laughs> ฝากได้เลยจ้ะฝากได้เลยจ้า
เคย แล้วคุณแม่เขาจะบอกว่ารู้ไหมมันต้องอย่างนี้แหละ
บีบี้บีบี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ถึงจะดีท้ายนะคุณ
โอ้ยน่ารักมากเลย
คุณเจ็บเองคุณอาจจะไม่กลับไปอีกไงถูกต้องไหม
นะคะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขามีแบบเลเวลให้เราอย่างเงี้ยเราอาจจะติดใจแล้วก็กลับไปได้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะ
นี่ เนี่ยลองมาดูนะคะ เนี่ยปวดเมื่อยปวดอะไรก็มานวดนะ เนี่ย อาการ มีเสื้อผ้า พี่คนเมื่อกี้น่ารักมากเลยนะคะ เขาก็กดติดตามเรานะคะ แต่เราไม่ได้เป็นช่องใหญ่หรอกค่ะ แต่เขาก็แบบว่าเขาบอกว่าคนดูเราเยอะใช่ไหมแต่ว่า เราก็อยากให้ช่องเราปังๆนะ mass mass อะไรอย่างเงี้ย
ระบุไม่ได้
แต่มันยังไม่ mass ไง
แล้วแต่อาการของแต่ละบุคคล
เออ เนี่ยมีอันนี้ด้วยนะ เนี่ย สวยๆ งามๆ ลองมาดูนะคะ อยากช่องเราก็อยากให้มัน mass จริงๆ นี่ณัฐพรไอศครีมสด นะคะ สลิม นะคะ DNA สลิม มีหนมครกด้วย อร่อยด้วยบอกต่อ <laughs> ขนมครกนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมขนมครก เนี่ยหนมครกก็มี โอ้นี่มีหนมครกมีหลายไส้เลยเหรอจ๊ะลุง
มีข้าวโพดต้นหอมกะทิธรรมดาสามอย่าง
กะทิธรรมดา3อย่าง
ข้าวโพดต้นหอมกับกะทิธรรมดา
หนู จ้า หนูอยากได้ต้นหอมได้ไหมคะ
ได้ต้นหอม
ถ้วยละเท่าไหร่จ๊ะ
กล่องละ30
กล่องละ30นะคะนี่ตามนี้นะคุณลุงเขาออกนอกสถานที่ด้วยนะคะ อ๋อผู้ว่านี่เคยมาทานด้วยเหรอคะผู้ว่าชัชชาติใช่ไหม
ทุกผู้ว่า
ทุกผู้ว่าเลยใช่ไหม
ขายมาตั้ง8ผู้ว่า9กับชัชชาติแล้ว
โอ้เหรอคะ อืม
ปีหน้ากับ10แล้วอะไรเลือกใหม่
โอ้น่ากินมากๆกล่องละ30นะเพื่อนๆนะลองมาดูนะเนี่ย อ๋อก็คือตามนี้เลยใช่ไหมคะคุณลุงขนมครก 8
อันนั้นมันไม่ต้องบวกหนึ่งไม่ต้องบวกหนึ่งในเพจไม่ต้องบวกหนึ่งอันนี้มันป้ายใหม่
อ๋อป้ายใหม่ก็คือพิมพ์ไปว่าขนมครก81ผู้ว่า
8ผู้ว่าเฉยๆเดี๋ยวมันก็เด้งมา
อ๋อ8ผู้ว่าเฉยๆนะ อ๋อขอบคุณค่ะแล้วมัน
แล้วแชร์ให้ลุงด้วย
จะลุงพูดได้เลยจ้ะเอาเลยจ้ะฝากเลยฝากได้เลย
นั่นแหละพิมพ์ดูก็ได้ขนมครก8ผู้ว่า
ขนมครก8ผู้ว่า
พิมพ์ Google
พิมพ์ Google นี่นะตามนี้เลยเนี่ยน่ากินมาก
และแชร์ให้ลุงด้วย
ได้เลยลุงเดี๋ยว
ออกทุกช่องเหลือช่อง7ยังไม่ได้ออก
<laughs>
ช่อง5ช่อง9ช่อง
ใช่ไหม
ไทย PBS ออกหมด
เลิศนะโอ้ย
มันมีอยู่ในเพจ
มีอยู่ในเพจนะ
ขนมครกแล้วก็เลข8แล้วก็ผู้ว่า
ขนมครกแล้วก็เลข8แล้วก็ผู้ว่าเลิศ
เดี๋ยวก็เด้งมา
จ้าขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขายอยู่นู่นนะประจำ
ขายอยู่ที่ไหนจ๊ะ
กทมเลยร้านมนน่ะ เลยไปร้านมนร้านนมไหมที่ว่าการกทม
อ๋ออยู่ที่หลังศาลาว่าการใช่ไหมเอา
อยู่หน้าเซเว่นเลย
หน้าเซเว่นเลย
อยู่วันจันทร์
จ้าหยุดวันจันทร์ได้จ้ะโอ้ทุกคนไปพิมพ์คำว่าขนมครก8ผู้ว่านะคะ อร่อยไหมอร่อยหรือยังไงก็มาลองสัมผัสเอง
ครับ
ดีกว่า มาลองสัมผัสกันดีกว่า นี่ มีปั๊บไก่ด้วยอ่ะ นะคะ เห็นไหมเนี่ย กะหรี่ปั๊บไก่ นี่ มาด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นณัฐพรไอศครีมสดนะคะที่บีบี้เคยมานั่งทานบีบี้มาหลายเดือนแล้วนะวันนี้ก็ได้มาอีกทีหนึ่ง นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินไปบีบี้ไปอันนี้บีบี้ได้มาซื้อขนมครกร้านดังเลยนะ ขนมครก8ผู้ว่าทุกผู้ว่ามาทานผู้ว่าชัชชาติก็มาทานขนมครกเจ้าเนี้ยคุณลุงคนเนี้ย ดังเลยเนี่ย <laughs> มียำด้วยนะคะ นี่ตามนี้เลยยำแซ่บๆเจ๊ปูเป้ปากแดง <laughs> จ้าขอบคุณค่ะ เนี่ยแล้วก็ข้างนอกก็จะมีของกินนะคะ ขนมปังหน้าหมูก็จะเป็นแบบเนี้ย <chuckles> ชุดละ40 บาทเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นน้ำชาลาว ชาใต้เหรอคะ
ใช่
เป็นชาใต้มาจากจังหวัดอะไรคะคุณพี่
ชาใต้สูตรนครค่ะ
ชาใต้สุดนครนะ
ชาใต้ชาชีสค่ะ มีชาเขียวกับชาส้ม
อ๋อเหรอคะ
ชาใต้แท้ค่ะ
ชาเขียวนี่คือทำเป็นชาเขียวเหรอคะ
เป็นชาใต้ชาเขียว
ชาใต้ชาเขียวเนาะอ๋อ โอ้นี่ไงเลิศ
ทานกันได้
จ้ามาทานกันได้นะคะจ้ะแก้วละ45เองนะคะ
แก้ว35 เพิ่มชีสสี่
มี อ๋อถ้าเพิ่มชีส45อันนี้ถ้าเป็นธรรมดา35แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มครีมชีสก็45โอเคค่ะขอบคุณค่ะนี่นะคะตามนี้นะคะป้ายตามนี้เลย เนี่ยตามนี้เลยนะคะเผื่อใครมาติดต่อรับออกนอกสถานที่ใช่ไหมคะค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยมีทองม้วนด้วยอะ ทองม้วนที่เป็นแบบไม่ใช่ทองม้วนสดทองม้วนกรอบเนาะ ทองม้วนโบราณนะจ๊ะ เนี่ยกระปุกละ40 บาทนะคะ โอ้มีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย อุ้ย เนี่ยเห็นไหมจะเป็นอย่างเงี้ยเลย เป็นทองม้วนกรอบๆ
ชื่อเสียงนะฮะนวดไทยเป็นแบบนี้แล้วต่างชาติบอกโอ้ my god อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชื่อเสียงเราด้วยในใจ นะฮะครับ
นี่เป็นงาน
ใช่ครับเป็นงาน
วิสาหกิจชุมชน DIY ทำเองเหรอคะ
ค่ะทำเอง
สามารถทำเองหรือมีจำหน่ายด้วยนะครับ
อ๋อนี่ไงพี่เขาทำเองเห็นไหมไอ้
อันนี้เป็น รูปกระต่ายพวงกุญแจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหมาพุดเดิ้ลค่ะ
มีหมาพุดเดิ้ลเนาะสวยๆเลยเป็นงานฝีมือ
กระเป๋าค่ะ
มีงานฝีมือที่พี่เขาทำเลยนะคะเป็น DIY สอนสดฉบับจับมือเนาะ อ๋อทำด้วยลูกปัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้รับสอนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ซื้อแต่วัตถุดิบแค่นี้ครับวัสดุ
อืม
อุปกรณ์แล้วก็สอนฟรีค่ะ
จ้าโอ้เลิศ
แล้วก็วันนี้นะครับพิเศษคืนกำไรสู่สังคมกับ ช่วง6:30เป็นต้นไปมีการสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายได้ กำไรข้อมือติดกลับบ้านได้เลย
จ้า
6:30ครับวันนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะมาดูกันได้นะคะ
สนใจลงเวิร์กช็อปฟรีไหมครับเดี๋ยวจะมี chef's table ครับ
อ๋อ
ฟรีค่าใช้จ่ายครับ
อ๋อค่ะอันนี้สอนเหรอคะ
เป็นสอนแล้วก็มีการให้รับประทานอาหารร่วมกันนะครับผม
<chuckles> อ๋อเหรอคะ อืม นี่ไง
เป็นอาหารจีน
บรรยากาศแบบ chef's table
อ๋อเป็นเชฟใช่ไหมคะอ๋อพี่เป็นเชฟอืม
ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจจริงๆนะฮะในการหลักสูตร
ค่ะค่ะฝากได้เลยนะคะค่ะค่ะ นี่นะคะตามนี้นะ
นะฮะของโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครคลองเตยนะครับก็สามารถมาติดต่อสอบถาม
อันนี้ปกติไปออกตามงานหรือว่ามา
ออกตามงานครับแล้ว
ได้อาจารย์คอร์สที่
อยากชวน
แบบว่า
จะเปิดล่าสุดเทอมที่จะเปิดล่าสุดนี่คือวันไหนยังไงนะ
ให้เป็นเพื่อนเมจิกแพนเราจะพบปะ
เป็น
อาจารย์
เพื่อนแต่เราครับ
กันครับ
แนะนำหน่อยครับ
ในจิตแทนแล้วก็
อ๋อ
ที่กำลังจะเปิด
มีข่าวดีๆแล้วก็จะแจ้งไปนะครับผม
ครับ
ค่ะอันนี้เพจชื่อนี้เลยเหรอคะ
12 พฤศจิกายนนะครับ
นักอ่าณณอ่าณณนักอะไรนะคะชื่อว่านครใช่ไหมคะ
นครเป็นโลโก้แบรนด์ของสินค้าของเรา ส่วนเพจชื่อนี้นะครับ Magic Pan นะครับผม
Magic Pants นะคะ Magic Pants ค่ะ
มาเป็นเพื่อนแล้วก็รับข่าวสารได้ตลอดมีกิจกรรมดีๆมากมายเลยครับ
อ๋อเป็นกิจกรรมดีๆเลยนะคะโอ้น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ตลอด
นี่ไงเขาก็จะทำแบบนี้อยู่นะคะเนี่ย <chuckles>
โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าฟังไม่ทันจริงๆนะก็สามารถมาติดต่อสอบถามนะครับโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครคลองเตยได้นะฮะซึ่งอาจารย์จะอยู่ในภาควิชาของการนวดแผนไทยใช่ไหมฮะที่จะรวมๆนวดทั้งหมดอ่ะคุณนะก็จะเจอกับอาจารย์แน่นอนนะ
ขายได้นะคะขอบคุณค่ะ นี่ไงเขาก็จะทำเห็นไหม เนี่ย เป็นงานวิสาหกิจชุมชนนะคะพลังพระนครนะคะ ถ้าใครสนใจก็เนี่ยตามนี้เลย
และดิฉันก็จริงจังมากนะคะ
ฮะแล้วก็ แล้วคุณก็จริงจังมาก
กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ประชาชนทั่วกรุง
ชัดเจนนะอาจารย์ให้ข้อมูลค่อนข้างดีและชัดเจนและครบถ้วนมากนะครับถ้าใครสนใจจริงๆนะ
6 กลุ่มเขต30 ครั้ง
ติดต่อเข้าไปเลยนะฮะกับโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร
อุ้ยน่ารักมากเลยนะคะ
เทพมหานครคลองเตยหลักสูตรคือมีเยอะแยะมากมายมาก
คลองเตย นะครับ เยอะแยะมากนะครับแต่อาจารย์อยู่ในการนวดทั้งหมดนะเกี่ยวกับทั้งหมดเลยเกี่ยวกับนวดนะ
ใช่ แต่อย่างที่เขาบอกว่าเป็นคนไทยไม่ควรเรียนนวดไทยก่อนเนาะ
เนี่ย ข้างในก็จะมีเสื้อผ้าเนี่ยข้างนอกก็ยังมีอยู่นะ
นี่ละ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์
เนี่ย
มากๆนะกับข้อมูลและความรู้นะสำหรับคนที่สนใจในความนวดจริงๆนะใครที่นวดไม่เป็นเลยก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องสงสัยเลยนะถ้าเกิดสนใจจริงๆเอาความสนใจของตัวเองเป็นหลักก่อนก็สามารถไปปรึกษา
เห็นไหม เสื้อผ้า สวยๆ
เป็นอาชีพเสริมได้
อาจารย์ได้ ถูกต้อง
เป็น นวดให้คนในครอบครัวก็ได้เนอะนะคะหรือจะเป็นอาชีพหลักก็ยังได้อยู่
ถูกต้ องนะครับ ได้เลย
ก็ยังได้อยู่
ได้อยู่นะ
ได้เลยคุณ
แต่ฝากนิดนึงได้ไหมคะ
เชิญครับ
ค่ะ
คือ คนที่จะเรียนนวดเพราะว่าหลายคน
อย่างเงี้ยร่างกายไม่แข็งแรงไม่ต้องไปเรียนนะจ๊ะ
อาจารย์ถ้าเกิดคนจะคุณอย่างเงี้ยไปเป็นหมอนวดก็ไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้ขนมผัด ผักกาดโบราณนี่ไง นี่ไงเห็นไหมแม่เขาก็จะผัดแบบนี้เลย เนี่ยเห็นปะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกที มีถั่ว มีลูกชิ้นตรงนี้ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะอาจารย์ครับขอบคุณ
แล้วก็มีชูชิ เนี่ยแล้วก็มีชูชิด้วยนะเราลองมาดูกัน เนี่ย เขาก็จัดอยู่ใน ถนนแพร่งภูธรนะคะ จนถึงจ้าพิซซ่า ค่ะ
เมี่ยงคำค่ะ
เมี่ยงคำก็มีนะคะเนี่ย
ฝากร้านด้วยนะคะ
จ้าฝากได้เลยนะคะฝากได้เลยค่ะ
เมี่ยงคำค่ะดูก่อนได้ค่ะ
จ้าค่ะ เป็นร้านชื่อยายน้อยใช่ไหมคะคุณพี่
เมี่ยงคำโบราณยายน้อยค่ะ
ค่ะโอเคจ้ะ
วันนี้อยู่อีกหนึ่งวันนะคะ
วันนี้1วันอ๋อ
ค่ะ
จัดถึงวันนี้ใช่ไหมคะโอเคค่ะวันถึงวันที่19
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ เดี๋ยวบอกนะฮะว่าท่านนี้จะมาเป็นท่านของคนที่โดนตัดใช่ไหมฮะ
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเรามา
น้ำผึ้ง ประมาณนี้นะคะ มี เจเพน แพร่งภูธร เนี่ย
ครับถ้าเกิดใคร
แหนมปลากายนี่
ที่หลักสูตร
ไส้กรอกอีสานกับแหนมปลากายจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ถ้าไหนสนใจ
นะคะยำวุ้นเส้นโบราณ อ๋อยำปูม้านี่
โอเคนะฮะ
แล้วก็มีลูกชิ้นทอดนะคะ
ครับ
ขนมจีน
วันอาทิตย์นะฮะในการสมัคร
จ้า
105 บาทแล้วก็ทุกหลักสูตรเช่นเดียวกันแล้วก็ใช้เวลาเรียน
อันนี้ผัดไทยเนาะผัดไทย
กี่ชั่วโมงกี่วันอาจารย์
ผัด จ้า
200 ชั่วโมงมาตรฐานเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ในวิชาส่วน ในภาควิชาตัดผมสุภาพบุรุษอาจารย์ถ้าเกิดผมสนใจจริงๆเนี่ย ในการลงทุนมันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมอาจารย์
นี่
ประมาณ
ประมาณนี้นะอาคารแบบเก่าแก่มากมากๆเลยนะคะ
ตั้งร้าน
ถนนแพร่งเนี่ยจะมี3แพร่งแพร่งภูธรแพร่งนราแพร่งสรรพศาสตร์เป็นแพร่งที่แบบ
ไปเลยหิ้วอุปกรณ์ไปที่บ้านเขาเลยถึงบ้านเลยเดี๋ยวนี้
ย่านการค้า อันนี้ก็จะเป็น
คนเรารับสบาย อย่างเงี้ย
อนามัย
ก็คือค่าใช้จ่ายง่ายๆไม่เกิน 3,000 แน่นอนแล้วคุณไปประกอบอาชีพได้เลยในส่วนของการเรียน200 ชั่วโมงที่อาจารย์เนี่ยคือสามารถไปประกอบอาชีพได้เลยถูกต้องเลยใช่ไหมฮะ
ป้าดาขนมไทย
เรียนตัดได้หมดทุกทรงอะไรอย่างนี้หรือว่ามันมีแยกทรง challenge ครับผม ครับอาจารย์เอามาตรฐานก่อนนะให้มันชัวร์ก่อน
ข้าวแกงก็มีนะ
ครับ
วันนี้บีบี้ก็มาตรงกับวันที่เขาปิดพอดีนะคะ ก็ ประมาณนี้นะ โอ้ยมีปลาดุกย่างด้วยอะ ส้มตำ ปลาดุกย่างประมาณนี้ แล้วก็มีร้านเก่าแก่โบราณมากมาย นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนฝากนี่นะคะ มียำข้าวแหนม นะคะ เนี่ยยำแหนมข้าวทอดสด
แยกยำได้นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ ปังฉ่ำ นะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายส์นะคะ จ้าคุณ จ้าจ้าค่ะค่ะฝากร้านได้เลยค่ะ
แวะเข้ามาครับยังมีงานวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
วันจ้าขอบคุณค่ะ
แวะนี้ก็แวะเลย
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ ตรงนี้เป็นชุมชนแพร่งภูธรนะคะ แขวนศาลเจ้าพ่อเสือ สำหรับวันนี้บีบี้ก็ต้องขอปิดคลิปไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจนะคะ <laughs> คือทุกคนน่ารักมากพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะลงอันนี้เป็นโมจิ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะไปไหนก็อย่าลืมมานั่งกินไอศครีมร้านเจ้านี้ด้วยนะคะ ร้านของ ณัฐพรไอศครีมสดอร่อยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ